โอเคนะ
นี่พ่อ เห็นไหม
โอ้ได้ อืม
อยากกินเนื้อที่เนี้ยตาหวานเลยอะ น้อง นกมากินผักเราด้วยนะ
มาเก็บแค่ไป
อืมกรอบๆเลยเนาะ
อืมเดี๋ยวกินแค่ไปเยอะ
เนี่ยมัน
โอ้โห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 
หวานกรอบมาก
โอเคนะ โอ้โหได้ละ อ่ากินได้ ได้แล้ว
โอ้โห
ครับ ก็เนี่ย
นี่ก็หัวแดงเนี่ย นี่พ่อ เห็นไหม
โอ้ได้
ใส่สลัด ทำก๋วยเตี๋ยว ตัดเป็นรูเลย
เนี่ย
ปีหน้าเราก็จะมีกระเทียมกินเยอะเลยนะ โอ้มีผักชี เดี๋ยวถอนผักชีก่อน เออ อืมผักชี
นี่ล่างๆอ่ะให้มี
บรอกโคลีน้อยของพ่อ
ที่ไหนอ่ะ
ก็เนี่ย นี่ไง
โอ้โห
จะได้เอาไปใส่โอเบนโตะ
ตัวน้อยได้ได้ได้ไม่มีโต๊ะกันนี่หรอ
อืม ไม่ไม่เพราะว่าเราอันใหญ่เราตัดกินไปแล้วใช่ไหมอันนี้เขาขึ้นใหม่มา
อ๋อได้ได้อ่ะ
ตัดเลยเนี่ย แม่ได้เอาไปใส่
ข้างนี้นะ
อืม แม่ได้เอาไปใส่เป็นโตให้พ่อ
เลยนะ
อืม ต้นนู้นก็มีอีกนะ
อ๋อได้ละ
ต้นนู้นอ่ะ
อืม
ใช่ เอาไปใส่เป็นโต
อ่ะได้ละ
โอเค อ้าวร้อน
จะเอามา
อ่ะ
ร้อนใช่ไหมเอาไปไหม ได้ไหม
อืม
อ่าใช่เดี๋ยวพาเอามา
ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวแม่ทำเอง อ่าได้แล้ว อืม
อืม
こんにちは、車から持ってきます。
เอาเลย
โอเค
急げ、急げ。
มาโนอาเดี๋ยวมากินกัน นี่ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะ นี่ค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อนะคะ นี่มีหัวไชเท้าของเราที่เราไปเก็บกันมานะคะ แล้วก็กินผักพ่อกินผักเยอะใช่ไหมเอาผักใส่เลย
อืมจ้า
ผักใส่ในนี้เลย
ใส่นี่นะใส่นี่เหรอ
ใช่
นี่เหรอ
อืม น้ำซุปจะได้หวานหวานอืม
นี่นะ ใส่ทั้งหมดเลยนะเนี่ย
เยอะไปไหมล่ะ แค่นั้นก่อน
นี่นี่เลยพอได้
อันนี้เส้นของพ่อ
อืมเป็นพอหมดแล้วฮะอืมเยอะ
เนี่ย แล้วก็แค่ตักน้ำซุปกับผัก
อืม
ใส่ก็กินได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวให้ผักสุกหน่อย ผักลวกในนี้เลยค่ะ น้ำซุปจะได้หวานๆ แล้วก็ตักราดก๋วยเตี๋ยวไปเลย เอาผักสุกแล้วก็ตักแบบนี้เลย
เดี๋ยวกินนะ
อืม อืม
いただきます。อืมพอแล้วอืม
แล้วเราใส่นี่ไง ต้นหอมผักชี
เดี๋ยว
ต้นหอมผักชี กระเทียมเจียว อืม
生生七味ลองดูนะ
อืม พริกไทย
พริกไทยเนี่ยแล้วก็เผ็ดๆแบบนี้
มา มากินได้แล้วเร็ว มีลูกชิ้นของหนูด้วย
早く行くよ。
เขาเขาใช้อันนี้นะ
อืม
อืมเนี่ย
よいしょ。
อืม
あー、美味しそう。
食べるよパパ。いただきます。
อืม
あれ、違う線が良かった。あー、そうそう。
สวัสดีปีใหม่ครับいただきます。
สวัสดีปีใหม่ครับいただきます。
<laughs> กินกันจนจะหมดแล้วเพิ่งจะสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ
อิจิโร่ก็สวัสดีโป้นะ
แม่จ๋า
โอ้ยนี่ค่ะจ๋าลูก
ダメ。
熱いもの、あの、アバンチャ合うか、เนี่ย
โนโนอาบอกว่าอาหารที่ร้อนๆน่ะจะเข้ากับเครื่องดื่มที่เย็น
うん。
ไปเที่ยวมานะคะ ที่ไปเที่ยวมาใช่ไหมขับไปกันถึงฟุกุยเนี่ยพ่อแว่นบอกว่าขับไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแล้วก็
なんだこれ。
ไปประมาณเกือบอาทิตย์อะค่ะ กินอาหารญี่ปุ่นทุกวันเลยแบบเบื่อมากเลยอะ คิดถึงอาหารไทยเลยคิดถึงบ้าน
うん。
เลยวันนี้มีผักอยู่ก็เลยทำก๋วยเตี๋ยว อืม
うん。
อร่อย
うん、
อืม
うん。
กินทำไมไม่พับแขนเสื้อให้มันดีๆแล้วลูกเอ้ย เดี๋ยวมันจะได้ไม่นี่ไง
それはゴッドポーな。
うん、よいしょ。
ちょっと待って。
อืมพ่อใส่พริกน้ำส้มอันนี้นิดนึง อร่อย คนๆค่ะ โอ้ยถูกใจ
อร่อยนะ เป็ดกุ้ง
อืม
うん。
อืม ถ้าไม่ได้กินอาหารไทยเลยไม่ไหวแน่เนี่ย
うん。
อืม เวลาไปเที่ยวก็คิดถึงบ้าน คิดถึง คิดถึงอาหารไทย
最高。うん。
อืม
แม่จ๋าถ้ากินข้าวอะนะ
อืม
ถ้าเผ็ดเราต้องกินน้ำยืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้าเผ็ดต้องกินเหรอลูก
อืม
อืม ถูกใจ อืม
牛乳に合うのはクロス。
อืม
อืม
牛乳に合うのはジャパン。
สูตรวิธีทำเดี๋ยวแปะให้นะคะ วันนี้ไม่ได้ทำให้ดูในคลิปนะ เพราะว่าทำหลายครั้งแล้ว
อืม
うん。
อืม อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เดี๋ยววันหลังจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือ อืม
อืม
อืม อร่อย
อืมอร่อยนะ
เส้นหมี่ก็อร่อยพ่อ
อืมอืมผมชอบอันนี้
อืม อืม วันนี้ก็กินตอนกลางวันกันนะเนี่ย ปกติเรากินตอนเย็น วันนี้คือพอกลับมาถึงบ้านใช่ไหมคะ ก็ซักเสื้อผ้าตากล้างรถเก็บบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำก๋วยเตี๋ยวกินกัน
อืม พี่น้อง
ทำไมน้องเอาหัวฟูจังเลยลูกเอ้ย
เฮ้ยพี่น้อง พี่น้องกดพออย่างนะ
พี่จีขอกินเนื้อแล้วเหรอ
อ๋อ
อืมแม่จะกินไม่ได้
เข้ามาบ้านนะ
เดี๋ยวมัดก่อนสิ
เข้ามาบ้านบ้านดีใจที่สุดไอ้ที่เราเลย
พี่จีเหรอ
อืม
อืม ผมจะได้ไม่เข้าไงลูก
อืมอืมอืม
กระดาษทิชชู่เหรอลูก
อืมちょっと出ちゃった。ご飯の時勝手に出ちゃっちゃった。
よいしょ。ところでごちそうさまな。
มีความสุข
ごちそうさまでした。
ママはまだ食べる。
อืม
ああ、一郎やごたぽไม่มี
พี่จีอยากกินเนื้อเหรอ
อืมอากินเนอะกดพ่อเดี๋ยวสมองอ่ะ
อืม
のあるよ。
อืม
一郎。うん。全然来ないね。
暑いからお手ではてな。น่าจะไงจะเราเลยครับ
うんうん。
อืม ปีที่แล้วเลยไม่ได้กลับไทยเลยค่ะ
น่าจะ食べるかな。これもあるよ。
อืม
野沢生き
ปกติช่วงนี้แม่แหม่มจะอยู่ไทยนะคะเนี่ยปีนี้ไม่ได้กลับเลย
เสียพอไปได้นะ
อืม
อืม
อะไรเนี่ยก็อะไรเก็บของก่อน
อร่อย
เครื่องนอนก็เก็บของนะกลับแล้ว
อืม เดี๋ยวก็เก็บบ้านกัน
อืม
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 แม่อยากกินกระป๋องแดงอ่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
กระป๋องแดงแม่อยู่ไหนนะ อืม
รู้แล้วอ่ะ
อืม
รู้แล้วอยู่ตอนไหนอ่ะ
อยู่นู่น
อืมใช่ ต่อมาใช่ไหม
อืม
นี่ เอ้ย นี่เรา
อืม
ป้าป้าก็บอกเสร็จแล้ว
ใช้ให้หยิบโค้กนี่แบบง่ายมากเลย ในกล่องไงลูก โค้ก
โอ้โหได้
ใกล้ๆต้นมะนาวไงลูก
โอเคได้เยอะ
แม่ได้ว่ากระป๋องแดงอะแม่จ๋า
ก็กระป๋องมันแดงไหมเล่า
อืม
เอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
กระป๋องแดงก็ไม่รู้สิ
ตัวเอว
มาเชียร์จับละ
นี่กระป๋องสีอะไร
อากาศ ถ้าไม่รู้สิแม่จ๋า
อืม
อืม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 
ชื่นใจ
อืมอืม
อ้าวใครแอบอยู่ใต้โต๊ะนะเนี่ยอยากกินเนื้อเนี่ยตาหวานเลยอะโนอะไปนู่นแล้ว อันนี้ค่ะเอาของมาสวัสดีปีใหม่โอบ้าจัง
え、止まった車の中だったっていないよ。
あ、旅館と泊まんでの。
みんなないよ、車で入れないよ。これ両方
ใช่
あかだな。
渡していいよ。
俺お金で旅館泊まりましたよちゃん。
なんか見上げしたって、なんか何も買ってない、開けないからな。
これいいよいいよ、いいねよ、宮城なんかよ。
いつもな長野に行くと鶴屋ってスーパーが、
うん、いいよ。
あそこが一番いいんだわ。
何も買わなくていいだよ。
いや、ちょっといろいろ道の駅とかで。
のあちゃん、これほら、お年玉。
はい、ありがとう。
待って、な、な。
にまんね。
うん？
<laughs> โนอา
今までいいな。
โนอา
今度我慢して。
高校生
にまん、にまんまでこねな。いるなんだ。
โนอา
はい。
ありがとうございます。
お年玉な。うん。お母さんの渡して何しやがんな。
ありがとう、ほら、のーちゃんもらって。
ほら、な、お年玉。
ノアありがとうยังลูก
ありがとう。
ほら、のーちゃん、それで、それで、それで本買うの？
さあ。乗ったことよ。
だってありがとう。
私言ったじゃん。
ありがとうございますยังลูก
お年玉な。
ありがとう。
お年玉だと。
のーちゃん、おばあちゃん、お年玉もらった？
もらってない。
やってんな。
嘘、もらった。โกหกทำไม
おやったって。
もらった
お金さ、ホテルさんがあるよ。な。
あ、半分じゃなくて。
のーちゃん、のーちゃん、
今じゃなくて、行くときだよ。
のーちゃん、のーちゃん、のーちゃん、お金ちょうだい、今ちょうだいって言ってごらん。
今なんだよな、行くときな。
うん、今はないよ。
なあ、
今はない。
お利口だね。なあ、今行かないもんな。行くとね、これね、
ま
行く間に合う。
おばあちゃんがちっちゃくなってるのかな。
いや、背伸びしてる。
ねえ、ずるいね。
うん。背伸びしちゃった。まけちゃんも低いな。
のーちゃんひゃくにじゅっセンチくらい？
うん。
ひゃくにじゅう何センチ？ひゃくにじゅう。
あ、そっか。
うん、そうだな。うん。
うんとね、保育園の友達よりちょっと大きいな。
あ、そうなのね。
あ、そう。
いいの、のあちゃん。
うん、そっか。ねえ、はっきりするようになってね、ヘブンの。
猫来たよね。
のあちゃん、
โอ้猫。
猫ちゃん、こんにちは。
入ってこねえよ。
来て。
ほら、今。
おいで、
入ってこねえよ。
みーちゃん、みこちゃん。
みーちゃんはほら、
高いよ。
みーちゃん、ほら、のあちゃんです。こんにちはって。
しゃべるじゃん。おしゃべりよ、みーちゃん、しゃべりか、ほら。
みーちゃん、
長い、長い、ほら。
のあちゃんって言います。
おしゃべり。おじいちゃん、ほら。
のあちゃんって言いますって。
見て。
のあちゃん、
あ、みーちゃん、
私のあちゃんですって。この子みーちゃんです。
おし
ああ、聞いた。
あー、かわいい。
あ、ほら、のあちゃん、
ああ。
羽が喋ったな、ほら、羽ちゃん、ほら。
みーちゃん。
さあ。
かっちゃがいると
大丈夫かな？みーちゃん、
優しくされるんだよ。
お、優しい。
引っかかれちゃうからね。
ノアちゃんのが全然優しい。おばあちゃんしつこくすっからいつも逃げ帰ろうとする。
あ、本当だ。あ、こっちがいると。
大丈夫だよ。ねえ、ノアちゃん。みーちゃんちっちゃい子。
あ、これで。
大丈夫？気をつけて。
ねえ、ねえ、立って
あ、ノアちゃんの靴ピカピカ光ってる。
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว 大丈夫？
ゆいちゃん、ゆいちゃん、ゆい
寒いから。
อืมใช่ bye bye กลับแล้วอ่ะ bye bye อาจารย์นะ
帰るよ、寒いからいいよ、もう。
いや、寒いからいいよ。寒いからいいよ。
いいぞ。
あ、違う。寒いから、寒いからいいよ。
いいぞ、バイバイしてよ。
bye bye。
コブちゃん、熊。